ดอกนางเมื่อเย็นเย็น
ใช่
จักมาเลื่อนล่องหรือมาลอยเม็ดถนัดเอ้ยทำไมเรา รู้ว่ารุ่งจิตมาแล้วยังให้เด็กน้อยนี่มันมาเล่น รุ่งจิตก็ใจเอ้ยยุ่งยุ่งไม่คิดจะเยยเยยเยย จะกายร้อนรายหนาวแต่ลองเล่าเป็นไรนายกูว่านี่จะฆ่าอายุไอ้นายเท่าไรโน
โอ้อายุนี่
เท่าไรแล้วอายุนะ
อายุผมก็บอกตรงๆเลยนะครับอายุผมก็เป็นน้องพ่อหลายปีครับ
คือยังน้อย เวียนเหรอเว้ย ไอ้นายเท่าไรโนเอ่ยคำถามหนุ่มเราไม่ให้รายแนว รายหนอไม่รู้ทวงรู้ทักรู้รักรู้ฐานก็บ้านนี้มีงานเลยอยากจะทำไม่รู้ถึง ไม่อย่างนอกอย่างในรุ่งจิตสงสัย อยู่อย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้แกมีภรรยา มาไว้ด่าแนวมึงแล้วหรือยัง โน มีเมียหรือยังเรา นี่ ไม่ต้องเสียใจหรอกถ้าแกไม่มีเมียฉันจะติดต่อสาวๆบ้านนี้ให้
สาวไหมน่ะ
ถ้าเอ้าไม่มีผัวก็สาวเองเพราะว่าแม่ใหม่ยังมากกันนี่ มาอยู่นี่ทั่ว
เอาบ้านซับกันเรื่องนี้เมียใหม่มากดีครับ
นั่นเนี่ยนั่งข้างหลังก็มีเลยเดี๋ยวพอเลโบ
นี่ อดทาเมียใหม่มากฉันจะกล้ามาอยู่ไหมหรอ
ทำไมไม่กล้ามาอยู่
ส่วนมากเมียใหม่เนี่ยก็มีแต่ผัวตายถ้าฉันมาอยู่ฉันยืดหลอดไหมหรอ
ใช่
เอาไล่ต่อไปดิ มาถามว่าสุเนศมีภรรยาไว้ด่าแนวเกลียวหรือยังนอ
จ้า
ถ้าฉันบอกเรื่องเมียจะมีใครเชื่อบ้างแม่โน จะเล่าอย่างไหนบอกไปอย่างแน่อย่างแนว
เชียร์ไทยชา
แต่เนตรก็เล่นแต่เพลงโคราชไม่ไปขาดไปเหลือแต่ก่อนบอกเคยมีเมียแต่โดนฝรั่งเย่งไปแล้ว
เมียได้ผัวฝรั่ง
ฝรั่งแย่งไปแล้วฉันก็อยู่แต่ก็ลูกไม่คิดจะไปเกิน ไปยาเลย ถึงตัวน้อย อายุก็หลายไม่ใช่เด็ก พูดเป็นเอกเป็นโท ฉันเคยได้เมียญี่ปุ่น ชื่อนางโอตะ อาระสโกะ นามสกุลโมะโมะโมะ แต่เขาก็ทิ้งฉันไปเป็นแถว แต่ว่าสุเนตรดวงดี เมื่อหว่างปีกลายเขาจ้างไปเล่นร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ เนตรก็ไปได้เมียลาว ผิวก็ขาว จริงๆ แล้วไปได้เมียร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ มันช่างต้มพะโล้ใส่น้ำปลาร้า แซ่บอีหลี อร่อยจริงๆ เลย
โอ้